titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ สถานะการถ่ายทอดสดของเซียวจ้านอเนซาแม้ว่าเซียวจ้านจะยุ่งอยู่กับการถ่ายทำแต่การพูดคุยเกี่ยวกับเซียวจ้านก็ไม่เคยหยุดนิ่ง เราต้องยอมรับว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์มากมาย เมื่อเขาปรากฏตัว และเขาก็ไม่เคยทำให้เราต้องผิดหวัง เพราะการปรากฏตัวของเซียวจ้านทุกครั้ง ถือเป็นรูปลักษณ์ที่มีประสิทธิภาพ หล่อเหลามาก และทำให้หลายคนต้องประหลาดใจ เมื่อพูดถึงความมีวินัยในตนเอง ระดับแนวหน้าในหมู่ศิลปินชั้นนำจะต้องเป็นเซียวจ้านอย่างแน่นอนค่ะ สไตล์การถ่ายทอดสดของเซียวจ้านในวันนั้นก็คือ เขาสวมเสื้อแขนสั้น ผ้าเดนิมสีน้ำเงิน เสื้อยืดสีขาวด้านใน ผมสั้นเรียบร้อยและละเอียดอ่อน ดูสดชื่นและหล่อเหลา อายุของเขาน่าจะ 30-10 ไม่เกินจริง ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เซียวจ้านปรากฏตัว รูปร่างหน้าตาของเขาทำให้ผู้คนรู้สึกเปล่งประกาย การแต่งหน้าและทำผมที่แตกต่างกัน มีหลากหลายสไตล์ แต่เพราะใบหน้าของเขาสามารถเข้าได้กับทรงผมสไตล์ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นผมเกรียน ผมยาว ผมหน้าม้า หรือผมหยิก เซียวจ้านไม่มีจุดด่างพร้อยใดๆ การเป็นช่างแต่งหน้าและทำผมของเซียวจ้าน ช่างเป็นความโชคดีจริงๆ ซึ่งไม่น่าแปลกใจที่ชาวเน็ตจะบอกว่า แม้จะเป็นแฟนๆของเซียวจ้านมาหลายปีแล้ว แต่พวกเขาก็ยังตกหลุมรักเซียวจ้าน ซ้ำแล้วซ้ำอีก และจะไม่มีวันไหนที่จะไม่ตื่นเต้น เมื่อเขาปรากฏตัว ในระหว่างการถ่ายทอดสด เซียวจ้านก็อยู่ในสภาพที่ผ่อนคลาย โดยธรรมชาติและสดใส เขามีชีวิตชีวา และเป็นกันเองมากๆ โดยร่วมมือกับพิธีกรและทำทุกลิงก์ให้เสร็จ ตามจังหวะของเซียวจ้าน เราก็เข้าใจถึงคุณลักษณะของแบรนด์นี้อย่างถ่องแท้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านทำการบ้านมากพอเช่นเคย และโฆษกที่สมบูรณ์แบบต้องเป็นเซียวจ้านเท่านั้น อย่างไรก็ตาม นี่คือจังหวะของการเจอเซียวจ้านของแฟนๆ ทรงผมของเซียวจ้านในการถ่ายทอดสด ยังทำให้แฟนๆหลายคนนึกถึงสไตล์ของเซียวจ้าน เมื่อเขาเข้าร่วมในรายการ เพลงของเราเมื่อหลายปีที่ผ่านมา และเซียวจ้านก็ยังคงเป็นเซียวจ้าน เขาดูสดใส หล่อเหลา อ่อนเยาว์ มีชีวิตชีวาและบริสุทธิ์ ดูเหมือนว่าการเวลาจะไม่สามารถพรากความอ่อนเยาว์ของเซียวจ้านได้เลย นี่เป็นเพราะความมีวินัยในตนเองขั้นสูงสุด ของศิลปินชั้นนำเท่านั้น การจัดการภาพลักษณ์ของตนเอง เป็นหลักสูตรบังคับสำหรับศิลปิน นี่ไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบต่อผู้ชม และแฟนๆที่รักเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความรับผิดชอบต่ออาชีพของเขาอีกด้วย ว่ากันว่าวันวางจำหน่ายทั่วโลกของหนังเรื่องมังกรหยกของเซียวจ้านก็ใกล้เข้ามาแล้ว แม้แต่ตำนานจ้างไห่ที่กำลังจะมาถึง ก็ได้ประกาศโปสเตอร์ใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว ก๊วยเจ๋งผู้ซึ่งกระตุ้นความคาดหวังของผู้ชม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็ยังคงลึกลับอยู่ รูปร่างของนักแสดงถูกซ่อนไว้ กลายเป็นปริศนาที่สร้างความอยากรู้อยากเห็นอย่างมากค่ะ และล่าสุด คนวงในจากมองโกเลียในที่มีส่วนร่วมในการแสดง ได้เปิดเผยโดยไม่ได้ตั้งใจ ในพื้นที่แสดงความคิดเห็นว่า เซียวจ้านไม่ได้ใช้ stand-in สำหรับฉากขี่ม้าของเขา เขาไม่เพียงแต่ทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเองเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้มืออาชีพต้องประหลาดใจก็คือ เขายังถอดสายบังเหียนออกจากม้า ด้วยมือทั้งสองข้างในขณะที่เขากำลังขี่ม้าด้วย และทำการเคลื่อนไหวที่ยากลำบากนี้ อย่างงดงามและสง่างาม แม้แต่คณะมองโกเลียในก็ยังชื่นชมทักษะการขี่ม้าของเสี่ยวจ้าน และรู้สึกละอายใจ ฉากแอคชั่นเช่นการขี่ม้า ไม่สามารถจัดฉากแบบไม่ได้ตั้งใจได้ ไม่เพียงแต่ต้องฝึกฝนเป็นเวลานานเท่านั้น แต่ยังต้องมีความสามารถในการปรับตัว ที่แข็งแกร่งมากๆอีกด้วย ไม่เช่นนั้น เขาอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ง่ายๆ หากไม่ระมัดระวัง ดังนั้น ฉากขี่ม้าหลายฉากส่วนใหญ่ถ่ายทำโดยมืออาชีพ และนักแสดงหลักก็โพสท่าเพื่อถ่ายภาพระยะใกล้เท่านั้น ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าร่างกายของนักแสดงจะกลายเป็นสองเท่าในการแสดง ซึ่งกลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบัน ดาราบางคนถึงกับต้องใช้จักรยานปลอมในการขี่จักรยาน แต่เซียวจ้านทำทุกอย่างด้วยตัวเองมาโดยตลอด และแทบไม่ได้ใช้สิ่งอื่นทดแทนเลย และภาพยนตร์เรื่องแรกที่เซียวจ้านถ่ายทำฉากขี่ม้าเช่น เว่ยอู่เซียน ในเรื่องเฉินชิงลิ่ง กับลาคู่หูของเขา ต่อมาก็เป็นชายหนุ่มในชุดสดใส กับม้าแบบสบายๆ และเขาสามารถขี่ม้าได้อย่างน่าทึ่ง ฉากตอนที่ถ่ายทำ The Wolf หมาป่าจอมราชัน จีชงก็ควบม้าไปด้วย ซึ่งดูเท่สุดๆ นอกจากนี้ในเรื่องฮ่องเต้ที่รัก เซียวจ้านก็ขี่ม้าด้วยเช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าเซียวจ้านจะเชี่ยวชาญ ทักษะการขี่ม้า 2-3 ปีแล้ว และมีทักษะมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เซียวจ้านจะผ่านการประเมินที่เข้มงวดของทีมผู้กำกับ ท้ายที่สุดแล้ว การขี่ม้าบนทุ่งหญ้า โก่งธนูและยิงนกอินทรียักษ์ ก็ไม่ใช่การทดสอบเล็กๆน้อยๆ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เซียวจ้านถือว่าการแสดงเป็นอาชีพที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของชีวิตจริงๆ นับตั้งแต่เข้าร่วมวงการ เขาได้ทำฉากที่ยากและสกปรกทั้งหมด และฉากต่อสู้ด้วยตนเอง ในระหว่างการถ่ายทำเรื่องเฉินชิงลิง เขาได้ดำดิ่งลงไปในสระน้ำสีเขียว และสกปรกมากกว่า 10 ครั้ง ตอนที่เขาถ่ายทำตำนานจอมยุทธภูตถังซาน เขากลับมาหลังจากการถูกพักตัว เนื่องจากโรคกระเพาะและลำไส้อักเสบ เขาก็ตีลังกาบนวงแหวนกันสะเทือน ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะหมดแรง เมื่อถ่ายทำเรื่องจูเซียนกระบี่เทพสังหาร อุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศา เขาต้องลงไปในน้ำ และเขาก็ถ่ายภาพการตกลงมาจากภูเขา ที่ห้อยกับหัวสูงกว่า 10 เมตร มากกว่า 10 ครั้ง ตอนที่ถ่ายทำเอ็ดฟอร์ด เขาไปกองทัพเพื่อฝึกทหารล่วงหน้า และเซียวจ้านก็ถ่ายทำฉากการต่อสู้ และระเบิดด้วยมือเปล่าทั้งหมดด้วยตนเอง นักแสดงที่ทุ่มเทขนาดนี้ จะไม่ทำให้ผู้คนตกหลุมรักเขามากขึ้นได้อย่างไร หลังจากถูกกระตุ้นด้วยบทบาทของเขา ในฐานะน้องใหม่ที่ไม่มีพื้นฐานการแสดง เซียวจ้านมีบทบาทเป็นตัวประกอบ จากนั้นเขาจึงเริ่มหาครูสอนการแสดงมืออาชีพ เพื่อเรียนรู้การแสดงและพัฒนาบทของเขา เขาจะไม่มีวันพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ และไม่เย่อหยิ่งอย่างไร้เหตุผล เมื่อเขามีชื่อเสียง เขาก็จะหยุดก้าวหน้าเมื่อเขาไม่พัฒนาตนเอง เขารักษาทัศนคติแบบมืออาชีพ ที่ไม่เหน็ดเหนื่อย เสริมสร้างตนเองอย่างต่อเนื่อง และเรียนรู้ทักษะมากมาย เซียวจ้านไม่เคยขี่จักรยานมาก่อน แต่ต่อมาเขาก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเรียนรู้วิธีการขี่จักรยาน เขาสามารถขี่ในทะเลได้อย่างราบรื่นมาก เมื่อถ่ายทำอี้กู้เยา บางคนก็เปิดเผยว่า เขาเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งมาก เขายังรู้ทักษะมากขึ้นเรื่อยๆ และแน่นอนว่าโอกาสมีไว้สำหรับผู้ที่เตรียมพร้อมเสมอเท่านั้น ในการถ่ายทำของเซียวจ้าน ในสายตาของทีมงานคนนี้ เขาบอกว่าเซียวจ้านทุ่มเทและเหลือเชื่อมากในระหว่างฉากขี่ม้า เขาไม่ได้ใช้ stand-in แต่เขาเป็นคนลงมือปฏิบัติด้วยตนเองมาโดยตลอด นี่คือทัศนคติของนักแสดง เซียวจ้านผู้ทุ่มเท ขยัน หมั่นเพียรและไม่กลัวความยากลำบาก แต่ในระหว่างถ่ายทำละครและภาพยนตร์หลายเรื่อง นักแสดงหลายคนยังคงทำงานอย่างราบรื่น แต่ฉากง่ายๆ เช่น การขี่ม้า พวกเขายังต้องใช้ stand-in หรือขี่จักรยานของปลอม ซึ่งก็ตลกมากเช่นเดียวกัน เซียวจ้านเป็นแบบนี้มาโดยตลอด ไม่ว่าเขาจะมีชื่อเสียงแค่ไหน แต่ทัศนคติของเซียวจ้านในการมุ่งความสนใจไปที่การถ่ายทำและการทำงานหนักยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ในระหว่างการถ่ายทำของเซียวจ้าน เขาจะต้องพบกับความยากลำบาก และอุปสรรคมากมายอย่างแน่นอน หลายคนเลือกที่จะหลบหนี แต่เซียวจ้านเลือกที่จะเผชิญกับความยากลำบาก และทำงานหนักเพื่อเอาชนะมัน และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ